หลิงหลิงพี่เป็ด
เอ่อคุณน้องสิริวัลต้นทองครับ
น้องอ่ะเชิญเลยค่ะ แน่นจริงๆด้วย ขอโทษนะคะ เดี๋ยวพี่จะเก็บภาพไม่หมด เดี๋ยวหนูขอขออนุญาตหลบมาตรงนี้ก่อน อ่า นะ ต้องนั่งอยู่ที่โต๊ะคุณได้ดีนะคะ เพราะเดี๋ยวดาราของเราเนี่ย ทั้งเจ็ดท่านเนี่ยจะเดินไปหาคุณที่โต๊ะด้วยแบบ exclusive สุดๆเลย
อ่ะแล้วพิธีกรด้วยค่ะ
อ่า เล่นด้วยเหมือนกัน เฮ้ย ผู้ใหญ่ เต้ยตัวสูงเลยอ่ะ
โอเคนะครับโอเค
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทุกคนนั่งที่โต๊ะเลยครับ
ทุกคนนั่งที่โต๊ะเลยนะคะ หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ ดาราทั้งเจ็ดท่านนะ คุณเดินไปเลยนะคะไม่ว่าจะ
พอมาอยู่ตรงนี้มืด มืดมาก มืดมากจริง
เชิญโต๊ะอีครับ มุมด้านนี้ไหมพี่มุมด้านนี้ไหม
<laughs>
เรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอรวมนักแสดง
ความหมายคือ
พร้อมครับหนึ่งสองสาม
เงาเงาไหมฮะ
ยืนยืนตามหน้าตัวละครเลยครับ เล่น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 กัน
ไม่ใช่เด็กคนไหนที่เยอะ ไม่ให้หัวติดไฟอ่ะ เฮ้ยระวังบังไฟมีเงา
มาได้
มาดูลูกๆเหรอฮะ
โดนไล่ออกแล้ว
เลว อ่ะพูดถึงวันนี้ลูกเสน่หาคือมาดูพัฒนาการของรุ่นลูกเราเหรอฮะ
ก็มาดูลูกว่าเออลูกๆเป็นยังไงบ้าง ภาพนี้ก็ลูกก็ใช้ได้เลย
เออทำไมฮะเลี้ยงลูกมายังไงฮะ เลี้ยงลูกมายังไงถึงเป็น
ด้วยความรักน่าจะได้เชื้อแม่ไปแล้ว
ได้ดูไหมมีโอกาสดูไหม
ได้เห็นแบบเวอร์ชันผู้ชายแล้วแบบว่า สุดยอดของเราไปอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็โตขึ้นมาดูเป็นคนที่แบบว่า เอ่ออบอุ่นกว่าตอนที่เราเป็น
ทางเราพี่เต๋าใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่เต๋าด้วยค่ะก็นั่นแหละค่ะอบอุ่นยุพินก็น่าจะแบบว่าได้ความอุ่นมาจากมิ่งขวัญในตอนโตด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ถ่ายค่ายทหาร
แล้วลูกแล้วลูกเป็นยังไง
ลูกเป็นยังไง
ลูกเป็นยังไงฮะลูกได้อะไรของแม่มาบ้างฮะ
ลูกเป็นคน รักความยุติธรรมแล้วก็เป็นคนพูดตรง คนที่พูดไม่ตรงก็คือ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้คุณยุพินคะคุณน้าเห็นสิ่งที่ลูกทำกับใกล้ลูกไหมคะ
คุณนา ในละคร
คุณนายุพินไงเห็นไหม
ตามศักดิ์ในละครไงฮะเป็นนา
ทำอะไรกับเราบ้าง
ลูกทำดี
แล้วรุ่นลูกเป็นไงบ้างคะวันนี้ได้มาร่วมกับคุณพ่อคุณแม่
ก็ดีใจนะคะได้แบบได้มารวมตัวกันสองเรื่องก็ ไม่ไม่คิดว่าจะได้มาร่วมแบบในงาน meeting ในช่วงนี้ด้วย ก็ดีใจที่ได้มาเจอ
เหมือนเป็นครั้งแรกของช่องสามที่แบบว่าจากละครสองเรื่องมาเป็น meeting
มันเป็นภาคต่อกันด้วยค่ะก็เหมือนช่วงที่แบบละครพวกเรา on ก็ไม่ได้มีโอกาสได้มาเจอได้มา meeting กันเนาะก็คราวนี้ก็ มารวมกันสมิธเองก็
เป็นยังไง
ในโลกนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่ตายไปในป่าแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับ
เอาเอางานวันนี้สิเป็นยังไงบ้าง
ก็ ทั้งแฟนวาสนารักแล้วก็ ก็อบอุ่นมาก ได้มีโอกาสได้มาเจอ แล้วก็ด้านหลัง
ได้นางได้โชว์เสียงด้วยเสียงนางเพราะมากเลยขึ้นทีแบบ
มิ่งขวัญด้วยครับ
ไม่ขวัญไม่ได้โชว์
แล้วแล้วพี่เต้ย
เอ้ย
ต้องตั้งใจดู
อ่ะทางนี้เป็นยังไงบ้างฮะมาเจอรุ่นโตๆฮะถือว่าเป็น เรื่องราวก่อน
ครับผมก็ได้เห็นฝีไม้ลายมือของพี่เด่นคุณ Smith แล้วก็พี่เตย เก่งมากๆครับแบบว่ารู้สึกดีใจที่เอ่อมีละคร สองเรื่องมารวม รวมกันเป็นครั้งแรกถือว่า รู้สึกเป็นเกียรติมาก
เป็นไงบ้างวันนี้ความรู้สึกรวม
วันนี้สนุกมากครับผมคนที่มาร่วมงานน่ารักมาก แล้วก็วันนี้ครับมาขอฝากตัวเป็นลูกเขยของคุณแม่ครับ
ดูหน้าดูหน้าพันธสา
แต่สาวมองบนมากเลย
คือสายยังไม่ได้สนใจ
ยังครับยังไม่ใกล้คำนั้นเลยครับผม
ต้องซับเยอะเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผม
ใช่ใส่แล้ว
โอ้ย
ครับ
มีแต่ดาวบนบ่าไม่รู้พอไหม
ตรงนี้ผมเอง
ข้างซ้ายหรือเปล่า
ให้กอดกันซะแล้ว
เรียกว่าหลังจากนี้ก็จะสนุกสนานเข้มข้นใช่ไหมคะยังไงบ้างคะสำหรับวาสนารักของเรา
หลังจากนี้ก็เข้มข้นแน่นอนเนาะเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไป
ใช่ใช่สถานการณ์มันเปลี่ยนไปหลังจากนี้ใกล้รุ่งจะ เอ่อ ใช้วิธีอื่นให้ หันษาหยุดแกล้งเราได้แล้วก็ต้องรอดูว่าใกล้รุ่งจะทำอะไรบ้าง
จะสู้
ใช่จะสู้เขาเพราะที่ผ่านมาเขาทำเรามาตลอดแล้วเราก็นิ่งมาตลอดการนิ่งอ่ะไม่ได้ทำให้เขาเข้าใจเลยว่าเขาควรหยุดทำแบบนี้
ใช่เหรอ
อะไรยังยังคุณถ่ายยังคุณมาถ่ายมา
สุดท้าย ขอบคุณครับ
หลังจากนี้ค่ะ